ก็สวัสดีครับ หลังจากมีพี่ที่ออกรายการพี่แจ็คแปปโฮนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าส่งให้ผมทำหรือเปล่านะครับผมรอบนี้ก็จะทำกล่อง2ใบนะครับผมใบแรกครับจะทำสีเดิมแล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะทำเป็นสีดำด้านครับส่วนใบนี้ครับผมจะทำเป็นสีดำด้านนะครับผมก็ต้องลอกสติ๊กเกอร์ที่แบบอยู่ด้านบนออกก่อนครับแล้วก็เจียหูออกนะครับอันนี้ทางลูกค้าครับอยากได้เป็นมือจับแบบตัวก่อนที่ผมทำนะครับผมก็เลยต้องถอดมือจับเดิมออกครับแล้วก็เจียเก็บนะครับผมอันนี้ผมก็ต้องเจียเก็บตรงเหล็กที่มันยื่นออกมาครับผมแล้วก็ใช้เตารีดนะครับใช้เตารีดเจียเก็บชิ้นงานนะครับผมอันนี้ก็เป็นเบอร์หยาบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกรอบนะครับผมนี่เราก็ถอดออกมาครับแล้วก็ขัดรอบๆเลยครับขัดรอบตัวเลยครับขัดพวกสีที่บวมออกแล้วก็แบบสีที่แบบมันไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วแบบมันจะลอกแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ขัดไปเลยครับเก็บรายละเอียดไปเลยครับผม ตัวนี้ผมจะทำเป็นสีดำด้านนะครับผมก็ต้องเก็บรายละเอียดตามซอกตามซอยให้หมดเลยนะครับผม นี่ก็ขัดรอบตัวเลยครับนี่ก็มาขัดมือจับครับแล้วก็ขัดตัวฝาปิดนะครับผม ก็ขัดนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการโป๊ครับโป๊รอยที่มันยุบลงไปครับผม เหมือนกับเราเจียเนื้อเหล็กออกไปครับเราก็ต้องเพิ่มเนื้อมันเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับผมหลักการก็ง่ายๆครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็เจียเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเนื้อที่เรา หลุดล่อยออกไปครับเจียลึกลงไปครับเราก็ต้องใช้สีโป๊นะครับโป๊อุดไปเลยครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนครับผมก็จะเปิดใช้สีโป๊ครับสูตรผสมครับนี่ก็ต้องคนให้ทั่วนะครับแล้วก็ตักมาใช้จำนวนที่เราพอใช้ครับผมแล้วก็บีบสูตรเหมือนกับ AB อะไรเงี้ยผสมกันเข้าไปอะไรเงี้ยผมแล้วก็โป๊ไว้ครับเดี๋ยวเราก็จะไปตากแดดไว้แห้งก่อนนะครับผม <laughs> ต่อมาผมก็จะขีดเส้นไว้แบบนี้ครับเพื่อที่จะหาตำแหน่งเพื่อที่จะทำการเจาะมาร์กรูครับผมนี่ก็จะแบ่งกึ่งกลางก่อนนะครับ พอแบ่งกึ่งกลางเสร็จแล้วเราก็หากลางครับแล้วก็ลองเอา ตัวลำโพงมาลองวางดูครับแล้วก็ จะได้รู้ว่าตรงไหนวางแล้วสวยอะไรยังไงนะครับผมนี่ก็จะเป็นลำโพง3นิ้วครับเราก็จะวาง2ข้างครับตัวแหลมเราก็จะวางตรงกลางครับอันนี้เราจะวางในลักษณะเหมือนเดิมครับแต่ว่ารอบนี้ครับผมจะนำคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วครับมาแก้ไขในคลิปนี้ครับผมก็จะเจาะรูเพิ่มนะครับแต่ว่าจะเจาะรูไงก็เดี๋ยวมาดูครับอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งครึ่งศูนย์กลางนะครับผมก็จะเป็นสูตรง่ายๆครับที่ใครๆก็ทำได้ <laughs> สังเกตนะชิ้นงานผมก็ต้องเคาะออกครับมันจะมีรอยยุบอยู่นะครับผม ยุบยังไงก็เดี๋ยวมาดูครับผม ก็จะเป็นรอยยุบที่แบบว่าลึกมากเลยครับผมก็จะใช้เหล็กนะครับมาวางแบบนี้ครับแล้วก็ตอกครับส่วนชิ้นงานที่ตอกแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับก็ถือว่า 90% ครับผม <laughs> ต่อมาครับผมก็มาวัดลำโพงครับแล้วก็ใช้เวอร์เนียร์ครับรูดแบบนี้แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเพราะมันต้องมีเทคนิคในการทำของแต่ละคนนะครับผม ทำยังไงไม่ให้เวอร์เนียร์ชำรุดนะครับนี่ก็วางไปเลยครับ ลำโพง2ตัว จะวางในลักษณะแบบนี้ครับส่วนเขียวๆตรงกลางนะครับผมจะเว้นไว้นะครับเพื่อที่ผมจะใช้สติกเกอร์ครับแปะเป็นแบบแบรนด์ของผมนะครับผม แล้วก็จะหาระยะด้านข้างครับให้ชิ้นงานมันเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับผม ก็วางไปเลยครับ แล้วก็ขีดไปเลยครับ เราก็อันนี้เราจะทำสีเดิมแล้วเราไม่ทำสีอะไรเลยครับ คือชิ้นงานมาเป็นแบบไหนคือส่งไปแบบนั้นเลยนะครับผม เขาต้องการแบบนี้ครับ มือจับก็ไม่ต้องทำครับ มือจับก็เป็นมือจับเดิมนะครับผม นี่ก็หาศูนย์กลางครับของรูตรงกลางนะครับผม แล้วก็ใช้เวอร์เนียร์ขีดรอบไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะผ่านะครับผม แล้วก็มาดูครับ ก็ต้องใช้เป็นสูตรหารนะครับผม หาระยะห่างสองฝั่งให้เท่ากันครับ แล้วก็ขีดเส้นไปเลย ต่อมานะครับผมก็จะหารูเจาะรูนะครับ นี่ก็จะใช้ตัวตอกครับ ตอกไปก่อนนะครับ แล้วก็เจาะนำครับ ผมก็เจาะจากรูกลางไล่ไปหาด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับผม ก็จะเจาะไล่ไปเรื่อยๆครับ เจาะให้มันสวยงามครับผม จะเจาะยังไงก็ได้ครับให้มันมีเสียงออกบ้างอะไรเงี้ยครับผม เพราะว่าจากที่ผมทำตัวเก่ามีพี่เขาคอมเมนต์มาว่ามันเสียงมันอื้อๆครับ มันออกไม่สุดอะไรประมาณนี้ครับ ก็อยากให้มีลมภายในออกบ้างอะไรเงี้ยครับผม ผมก็จะนำคอมเมนต์ของพี่ๆนะครับมาปรับปรุงในชิ้นงานผมเสมอนะครับผม ผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมทำอาจจะไม่ดี 100% ตลอดไปแล้วนะครับผม หรือว่าผมก็ต้องมีจุดบกพร่องของผมบ้างอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถนำกลับมาแก้ไขได้นะครับผม นี่เราก็เจาะให้สวยงามครับ แล้วก็ต้องแบ่งให้มันได้ครับ เราจะทำไงแล้วก็ลองวัดดู แล้วก็จะทำยังไงให้มันสวยครับ ต้องเรียงยังไงอะไรเงี้ยครับผม <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ผมก็จะเจาะแบ่งนะครับ ก็ต้องให้มันดูระยะให้มันใกล้เคียงกันที่สุดครับ อาจจะมีไม่ตรงบ้างหรืออะไรบ้างนี่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับผม แล้วก็การวางการอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ค่อยๆทำวัดทีละจุด แล้วก็เจาะทีละจุดนะครับผม ไม่รีบครับ ไม่รีบงานผมนะครับ ขอให้มันสวยงามออกมาได้ดีครับผม <laughs> ขอให้มันสวยงามพอนะครับ นี่ก็เจาะเป็นอะไรผมก็ยังไม่รู้แล้วเป็นสามเหลี่ยมหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เจาะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างครับ ผมก็จะเจาะ2ช่องนี้นะครับ 2ช่องด้านล่างครับเหมือนกันครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับกล่องเราวางได้ยังไง จะเจาะยังไงครับ ส่วนผมนะครับ ผมไม่ชอบทำเหมือนกับซ้ำๆอะไรครับผม <laughs> นี่ก็จะขีดเส้นนะครับ เพื่อที่จะทำการเจาะนะครับผม เราก็จะเจาะไล่เป็นปุ่มๆๆๆไปนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ก็จะขีดเส้นไว้ก่อนนะครับ ขีดเส้นแล้วก็เจาะกันยาวๆเลย นี่ก็จะเจาะครับ เจาะ นี่ก็จะเจาะจากบนลงล่างครับผม แล้วก็ไล่ไปหาด้านข้างครับ ก็จะไล่ไปให้มันเท่ากันนะครับ ดูระยะให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะออกเป็นแบบไหนครับ ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้ครับ ข้างที่1เสร็จแล้ว เรามาต่อข้างที่2เลยนะครับผม ข้างที่2ก็เจาะในลักษณะแบบเดิมครับ เจาะเป็นเส้นลงไปก่อน แล้วก็ไล่ไปทีละข้างทีละข้างอะไรเงี้ยครับผม การเจาะก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ยังมีทักษะไม่เพียงพออะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เราเจาะปิ้นไปบ้างครับ ต่อมาผมก็จะมาเจาะตรงรูขันน็อตลำโพงครับ ส่วนดอกนี้ผมจะใช้โอซอในการเจาะเลยนะครับผม ก็จะแบ่ง แล้วนะครับ ก็มาไล่เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะทำลักษณะเดียวกันครับ แต่ว่าการวางตำแหน่งในแต่ละตำแหน่งครับ มันไม่เหมือนกันนะครับผม เจาะไล่ไปเลยครับผม แล้วก็ใช้โอซอเจาะเลยครับ สองฝั่งครับ ส่วนไอ้รูใหญ่นะครับ มันไม่สามารถใช้โอซอได้ครับ เพราะว่า diameter มีขนาดใหญ่นะครับ ผมก็จะใช้โดยการผ่าเอาแล้วกันนะครับผม <laughs> ผ่าเป็นวงกลมเอาแล้วกันครับ ส่วนใบตัดนะครับ ก็ใช้ใบที่มันค่อนข้างใกล้ๆจะหมดแล้วครับ มันจะทำให้เส้นไม่ค่อยไปกินครับผม อันนี้มันสามารถใช้อันใหญ่ได้ก็ใช้อันใหญ่ไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพอเราใกล้เก็บรายละเอียดแล้วก็จะมาเปลี่ยนใช้ใบเล็กอีกทีนะครับผม เราก็ต้องถนอมไว้ก่อนครับ ใบตัดมันมีน้อยครับ แล้วก็ค่อนข้างแพงด้วยนะครับผม <laughs> ก็เจาะไล่ไปเรื่อยๆครับ เจาะไล่ไปเลย สวยสดงดงามครับผม นี่ก็เจาะไล่ไปเลยครับ ผ่าเลยครับ ตัวที่2ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล็มด้านข้างอีกทีนะครับ เราจะเล็มไงเราเดี๋ยวก็มาดูกันครับผม เล็มไล่ไปเลยครับ นี่ก็จะเปลี่ยนใส่เป็นใบนี้เลยนะครับ ไล่ไปเลย นี่ก็เคาะออกครับ เคาะตัวในส่วนที่เราไม่ต้องการออกเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ครีมหรือว่าใช้อะไรเคาะให้มันออกนะครับอีกทีครับ นี่ก็เป็นตัวแรกนะครับที่เราทำการผ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งเราก็ทำงานในลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็จะวางในตำแหน่งแบบนี้ครับผมเหมือนเดิม <laughs> ก็จะเจียไปเลย เจียไปเลยครับผม ผมก็จะทำงานคู่กันไปครับ คือแต่ว่างาน2ชิ้นนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันตรงที่การวางตำแหน่ง แล้วก็การวางตำแหน่งรูเจาะอะไรเงี้ยครับผม แล้วส่วนลักษณะกล่องก็ไม่เหมือนกันด้วยครับผม เป็นกล่องคนละแบบครับ แล้วกล่องอันนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าครับ เขาก็เลยอยากได้เป็นสีเดิมไม่อยากให้ทำสีครับผม ก็เคาะไล่ออกไปเลยครับ มันก็จะค่อนข้างคมหน่อยครับ ใครจะทำตามก็ต้องระวังระวังหน่อยครับ ส่วนผมก็ระวังแล้วครับผม แล้วก็เจียเก็บครับ เจียเก็บด้านในครับผม แบบนี้เลย พอได้แล้วเราก็เจียเก็บอีกอันหนึ่งครับ ต่อมานะครับผมก็ใช้ตะไบเนี่ยครับ ใช้ตะไบเล็มครับผม แล้วก็ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆแบบวัดไปใส่ไปอะไรประมาณนี้ครับ พอได้เราก็พอครับไปทำอันอื่นต่อครับผม เราก็ต้องเช็คดูให้ดีนะครับผม เรียบร้อย แล้วก็เจาะรูครับ เจาะรูเก็บรายละเอียดอีกหนึ่งครั้งครับผม ก็จะเจาะรูให้ใหญ่กว่าเดิมนิดเดียวครับ แล้วก็ลบคมรูแบบนี้เลยครับ ก็ใช้ดอกที่ใหญ่กว่าเป็นตัวลบคมนะครับผม นี่ก็ทำเหมือนกันครับ ก็เจาะรูให้มันใหญ่กว่าหน่อยนึงครับ แล้วก็ลบคมเหมือนกันเลยครับ ก็ทำงานง่ายๆครับ ในลักษณะงานแบบนี้นะครับผม เรียบร้อย ต่อมาครับก็มาเจาะครับ เพราะว่าไอ้ตัวไอ้ลำโพงแหลมเนี่ยครับ มันก็จะมีตัวเส้นนะครับ ที่มันด้านข้างสองฝั่งครับ ที่มันไม่สามารถใส่ได้ครับ มันต้องทำแบบนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้จิ๊กซอว์เนี่ยแหละครับผม ทำการผ่าครับ <laughs> ก็อันนี้ก็ทำงานลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย เจาะซ้ายฝาครับ เรียกเป็นการเจาะซ้ายฝาด้วยครับ ผมก็จะมีลำโพงไว้ตัวหนึ่งไว้ลองครับ มันเสียครับ มันชำรุดครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าผมเอาลำโพงใหม่ๆมาทำเนี่ย มันจะดูดขี้เหล็กมาติดตัวลำโพงครับ มันก็เลยทำให้ไม่สวยครับ <laughs> นี่เรามาเจียเก็บสีที่เราโป๊นะครับ หลังจากที่เราปล่อยไว้มา1วันเลยครับ คือผมไม่ได้รีบครับ ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้เป็นวันเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะงานที่เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เลย ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการ mark ครับผม mark เลยครับ แล้วก็หารูเจาะนะครับผม แบบนี้เลย นี่ก็ วัดตำแหน่งเซตรูมือจับนะครับผม นี่ผมก็จะเจาะไปก่อน2รูครับ เพื่อล็อกตำแหน่งให้ดูระยะให้มันชัวร์ครับผม ส่วนใครที่แม่นแล้วก็เล่นเลยครับผม แต่ผมอยากให้งานชิ้นงานมันชัวร์ครับ ผมก็เลยทำวิธีนี้นะครับผม มันก็จะชัวร์กว่าครับ เผื่อบางทีครับผมเจาะรูปิ้นไปฝั่งนู้นครับ ผมยังแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าถ้าผมเจาะทีเดียว4รูเลยอะเจ๊งกับเจ๊งเดียวแล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับเจ๊งแล้ว มันก็สามารถแก้ไขได้แหละครับ แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาเนี่ยแหละครับผม แล้วบางทีชิ้นงานอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ต่อมาได้แล้วเราก็มาทำอีกฝานึงครับ เป็นนี้เป็นฝาเดิมครับ ฝาเดิมอันนี้เราไม่ทำสีครับ ปล่อยเดิมเลยครับ ลูกค้าบอกว่ามันวินเทจดีครับ ไม่ต้องทำแล้วครับผม <laughs> เจาะไปเลยครับ เจาะไล่ไปเลย ประมาณนี้ครับ แล้วก็เจาะอีกตัวหนึ่งครับ ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนต่อมาครับ ผมก็จะมาทำสีครับ อันนี้ผมจะพ่นสีดำด้านธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะครับผม พ่นธรรมดาไปก่อนเลย เป็นสีดำด้าน ตามท้องตลาดทั่วไปครับผม แต่ว่าชิ้นงานเนี่ยครับ ผมต้องเคลือบครับ ทุกคนเคยได้ยินสีเคลือบไหมครับผม สีเคลือบเงาครับ แต่ว่าเป็นเงาด้านนะครับผม <laughs> ผมก็เพิ่งจะเคยทำเนี่ยครับ แต่ว่ามันจะทำให้ชิ้นงานครับถนอมแบบการใช้งานได้มากเลยนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ชิ้นงานไม่เลอะเทอะครับ ถ้าเป็นดำด้านปกติครับ ถ้าแบบโดนเศษฝุ่นเศษอะไรก็จะเลอะเทอะแล้วครับ แต่คราวนี้ครับมันจะเงาด้านสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าสีเงาไอ้เคลือบด้านเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเคลือบด้านนะครับ ของแบรนด์ไอ้นี่แหละครับผม อันนี้ก็พ่นเคลือบไปเลยครับ ทุกคนสังเกตว่ามันจะเงาแต่จริงๆมันไม่เงานะครับ เดี๋ยวพอผ่านไปสักพักนะครับ มันก็จะด้านนะครับผม ส่วนจะด้านเป็นไงก็เดี๋ยวมาดูครับว่าชิ้นงานจะออกมาเป็นแบบไหนครับ นี่ก็เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะครับ ก็เคลือบด้านก็สวยงามครับ ไม่ให้ทำให้ชิ้นงานเลอะจนเกินไปนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาทำการตัดสายไฟครับ เพื่อเตรียมที่จะประกอบตัวลำโพงเข้าติดกับตัว โครงกล่องกระสุนของเรานะครับผม อันนี้ก็ปอกทองแดงไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับก็มาทำการประกอบลำโพงเลยครับผม ประกอบลำโพงก็ใส่จะมีขั้วบวกขั้วลบครับ ก็แล้วแต่ครับ มันตัวสายมันก็จะมีบอกแล้วว่าสายเส้นไหนเป็นบวกเป็นลบนะครับผม อันนี้ก็คล้องไปเลยครับ แล้วก็ล็อกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นงาน อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่เป็นตัวแหลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวดักไม่ให้ลำโพงมันชำรุดนะครับผม ก็ถ้ามันดังเกินไปก็ให้ตัวนี้มันพังก่อนลำโพงอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องวงจรผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายนะครับ เพราะผมไม่ได้จบทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าโทรคมนาคมนะครับ ผมก็พอทำเป็นนะครับ มีความรู้พื้นฐานอยู่บ้างครับ ไม่ถึงกับชำนาญเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับผม นี่ก็ไล่ครับ ไล่เตรียมไว้ก่อนครับ ทั้ง2ชุดเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม เราประมาณนี้เลย ส่วนตัวที่ยาวเราก็จะตัดออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานครับที่เรามาประกอบนะครับ ผมก็จะประกอบตัวสีดำก่อนครับ ก็ยิงสกรูยึดลงไปเลยแบบนี้นะครับผม ยิงหยัดอัดไปเลยนะครับ แล้วก็อัดตัวแหลมนะครับลงไปเลย ก็จะมีลำโพงทั้งหมด4ดอกครับ อัดไปเลยครับ ชิ้นงานก็มาใส่ด้านล่างครับ ใส่ตัวพื้นครับ เพื่อให้ชิ้นงานครับ มันไม่สะท้านนะครับผม ตัวนี้ก็ทำเหมือนกับตัวนั้นเลยทำเหมือนกับกล่องสีดำเมื่อกี้เลยนะครับ ก็อัดลงไปครับ ยิงลำโพงไว้หมด4ตัวนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ตัวแหลมนะครับ ตัวแหลมด้านล่างครับ การวางตำแหน่งของลำโพงก็ไม่เหมือนกันนะครับทั้ง2ตัวนะครับ นี้ผมออกแบบให้มันแตกต่างครับผม จะได้มีข้อแตกต่างบ้างนะครับผม แต่ว่าที่เพิ่มเติมก็จะมีการเจาะรูเข้ามาครับ ตามคอมเมนต์ที่พี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับผม นี่ก็เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้วทั้ง2ตัวจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ต่อมาครับผมก็จะมาประกอบแอมจิ๋วเข้าติดกับตัวด้านบนครับ แล้วก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผม ต่อมาเราก็มาทำการประกอบครับ แล้วก็ลองใส่ดูโอเคเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตัวหมุนเปิดปิดไปนะครับผม ต่อมาครับก็มาใส่มือจับของอีกฝาหนึ่งครับผมเป็นฝาโซนดำครับที่เราได้ทำสีแล้วนะครับ ก็ยิงยึดจากด้านล่างขึ้นมาหาด้านบนเลยนะครับผม ทำให้ชิ้นงานเรียบเนียนสวยงามครับ แล้วก็ต่อมาก็ประกอบแอมจิ๋วเข้าไปนะครับผม ก็จะใส่ไปลักษณะแบบนี้ครับ ก็ขันไปเลยครับผม นี่ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผม ก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ ประกอบตัวด้านในนะครับผม ก็จะใช้หางปลานะครับ ย้ำติดแบบนี้ครับ เพื่อไปผ่านสวิตช์เปิดปิดนะครับผม สังเกตดูให้ดีนะครับ ชิ้นงานของผมนะครับ อันนี้ก็จะเสียบเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว จ้ำอีกทีนะครับ เข้าไปหาขั้วแบตนะครับผม ส่วนการต่ออย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลานะครับ ผมจะมาสาธิตการต่อวงจรแบบละเอียดให้เลยนะครับ เผื่อพี่ๆจะไปทำตามหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการจ้ำตัวขั้วแบตนะครับ ขั้วแบตเข้าครับ ตอนเสียบชาร์จอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ก็จะทำทิ้งไว้2ตัวเลยครับ เพื่อที่จะไม่เสียเวลานะครับผม ก็เชื่อมประมาณนี้ครับ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูให้ดีครับ ถ้าสั้นจะเป็นบวกนะครับ แต่ว่าถ้าตัวยาวจะเป็นลบนะครับ มันจะมีสั้นยาวคู่ของมันนะครับผม ต่อมาก็มาทำการประกอบเลยนะครับผม ก็จะประกอบเข้าไปแบบนี้ครับ อัดเข้าไปครับด้านล่างครับ ที่เจาะรูไว้นะครับผม แล้วก็จ้ำตัวขั้วเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเสียบไปไงก็มาดูนะครับผม ก็จะใช้กาวนะครับ แปะลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็แปะด้านล่างอีกทีนะครับผม เพื่อให้มันติดกับตัวชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็เป็นต่อมาแล้วก็มาต่อลำโพงนะครับผม ลำโพงก็จะมี R บวก R ลบครับ เราก็ต้องดูให้ดีครับ ก็ขันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากครับทำง่ายๆครับลำโพงต่อง่ายมากเลยครับ แล้วก็มาพันสายไฟเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับผมตัวขั้วต่อระหว่างครับเพื่อ safe หน่อยครับผมอันนี้ก็เก็บสายไฟแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลอง test ดูครับ ต่อมาก็จะมาแปะสติกเกอร์เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ของทาง In กับ Vintage นะครับแต่ว่าอันนี้ออกแบบใหม่ครับผม เพื่อให้เข้ากับชิ้นงานนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาก็มาทำตัวดำครับ ตัวดำก็จะทำในลักษณะเดียวกันเลยครับ เหมือนกันเปี๊ยบเลยก็ประกอบไปนะครับ พี่ๆท่านไหนว่าอันไหนสวยกว่ากันก็คอมเมนต์แกล้งๆไว้ก็ได้นะครับผมเผื่อเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจนะครับ ประกอบเข้าไปเลย สายไฟก็ประกอบเหมือนกันครับ แต่เป็นตัวนี้จะเป็นการประกอบผ่านสวิตช์นะครับผม ประกอบผ่านสวิตช์เข้าไปนะครับ ก็จะขันจากด้านข้างเข้าไปนะครับ แบบนี้เลย ส่วนตัวขั้วลบนะครับ มันก็จะไปผ่านสวิตช์ที่เข้าแบตนะครับผม สังเกตนะครับ บวกตัดบวก ก็คือเหมือนตัดผ่านไฟครับผม ถ้าสับขึ้นก็ไฟก็จะทำงานอะไรประมาณนี้ครับผม นี่ก็จะเสียบขั้วที่ เสียบชาร์จแบตเข้าไปครับ แล้วก็จะปอกสายไฟใส่จ้ำขั้วแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบกันเลย เอาวางแบบนี้ครับ แล้วก็จะเสียบขั้วเข้าไปนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ประกอบชิ้นงานอีกทีนะครับผม นี่ก็จะใส่สายไฟเข้าไปนะครับ ก็ลองเช็คดูให้ดีนะครับเผื่อมีการผิดพลาดนะครับ ดูให้ดีครับไม่งั้นเสียงจะเพี้ยนๆครับผม แล้วก็จ้ำเข้าไปใหม่ครับ โอเคครับ ชิ้นงานก็ใกล้สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผม ก็แปะสติกเกอร์ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นสติกเกอร์อินกับวินเทจเหมือนเดิมครับแปะเข้าไปเลยแบบนี้ แล้วก็จะเป็นตัวDIY by In กับ Vintage ครับผม ก็แปะไปเลยแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเดิมๆเลยนะครับผมตัวเดิมๆเลย แบบว่าไม่ทำการทำสีเลยครับ ก็จะมีสติกเกอร์ In กับ Vintage สวิตช์เปิดปิดแล้วก็ volume แล้วก็จะมีเสียบสายชาร์จเสียบแบตด้านข้างครับ ลำโพง4ตัว แล้วก็จะเจาะรูครับ เพื่อระบายลมด้านในออกนะครับผม ก็ทำให้เสียงดีขึ้นนะครับ จากคอมเมนต์ที่พี่ๆคอมเมนต์มานะครับ ก็ทำตามครับผม ทำตามคำแนะนำอันนี้เป็นโซนสีดำครับ ก็จะเหมือนกันครับผมมีรายละเอียดเดียวกันเลย แต่ว่าก็เพิ่มเติมรูเจาะครับ แต่ว่าเราจะออกแบบรูเจาะให้ไม่เหมือนกันนะครับผม เพื่อให้เข้ากับตัวชิ้นงานครับ อะไรประมาณนี้ครับผม ก็เรียบร้อยครับชิ้นงานของผมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบอินกับวินเทจนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีชิ้นงานดีๆมาทำต่อไปครับ ถ้าพี่ๆท่านใดแนะนำให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับขอบคุณครับ